สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับ นะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการจัดรูปแบบการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานและควบคุมเรียนเมื่อใช้ทักษะการเคลื่อนไหวตามแบบที่กำหนดนะครับก็เลยครูบอลก็เลยเอากิจกรรมนะครับการฝึกความอ่อนตัวนะครับมาให้นักเรียนทำนะครับในบัญชีกิจกรรมนี้ ครูบอลได้อย่างที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเรามาคุยกันก่อนนะครับก็มีนักเรียนนะครับทำใบงานเสร็จทั้ง2ใบงานที่ส่งไปให้ นะครับบางคนทำถูกทำผิดครูบอลก็ไม่ได้ตอบอะไรไป นะครับก็เดี๋ยวรอตรวจเพราะมันจะมีคะแนนและส่วน บางคนอาจทำมาแล้วผิดในใบงานนี้ยังมีโอกาสอีกครั้งนะครับฟังคลิปนี้ให้ดีนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่ครูบอลจะให้แก้ไขนะครับก็เป็นความผิดพลาดของครูบอลก็ขออภัยด้วยนะครับครูบอลพิมพ์ผิดมานะครับในข้อคอควายนะครับ จะเป็นท่าแอนหลังสะพานโค้งให้เปลี่ยนนะครับเป็นคำว่า6สูงนะครับข้อคอควายนะครับนักเรียนทุกคนนะให้เปลี่ยนข้อคอควายเป็น6สูงนะครับอย่างที่ครูบอลให้ดูนี้นะครับทำตัวเข้มๆให้เห็นนี้นะครับคือเปลี่ยนเป็น6สูงนะครับจากท่าแอนสะพานโค้งเป็น6สูงนะครับ โอเคนะครับแก้ไขนะครับ คนที่ทำเสร็จแล้วกลับไปแก้ไขได้นะครับที่ส่งมาก็คือโอเคได้ส่งแล้วเดี๋ยวครูบอลก็จะตรวจวันที่เราส่งใบงานจริงมาอีกทีนึงนะครับ มาเข้าเรื่องเลยนะครับเราก็จะเป็นความอ่อนตัวนะครับเป็นภาพกิจกรรมทั้งหมดนี้นะครับ5กิจกรรมความอ่อนตัวเดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก นักเรียนรู้จักหมดครูบอลว่าแต่ ภาพ จะเป็นการเคลื่อนไหวความอ่อนตัวที่ถูกต้องนะครับซึ่งครูบอลก็จะให้ดู3กิจกรรมด้วยกันนักเรียนลองดูนะครับกิจกรรมแรกนะครับการหกสูงที่ถูกต้องทำยังไงนะครับถ้าใครอยากลองทำที่บ้านได้นะก็มีผู้ปกครองคอยดูแลด้วยนะครับทำบนเตียงนอนหรืออะไรนะครับอย่าทำคนเดียวนะอันตรายนิดนึงนะครับท่านี้ หกสูงนี้นะครับก็คือการยืดแขนไปตัวตรงเปี้ยเลยนะครับนี่เขาทำจนกว่าชำนาญแล้วถ้าคนยังไม่ชำนาญทำยังไงนะครับ คนที่ยังไม่ชำนาญนะครับก็อาจจะ ทำกับอะไรลูกกำแพงนะครับทำกับกำแพงนะครับแต่พี่คนนี้นะมีเท้ายันกำแพงไว้นะครับอย่างเงี้ยนะครับทำกับกำแพงก่อนให้คล่องตัวนะครับ แล้วค่อยออกมาทำในพื้นที่โล่งแบบที่เราดูตอนแรกนี้นะครับนี่เห็นไหมครับทำโดยไม่มีกำแพงนะครับ ทำโดยแบบพื้นที่โล่งนะครับโดยไม่มีกำแพงเป็นต้นนะครับนี่นะครับ การหกสูงหกสูงไปแล้ว มาดูที่สองนะครับการตีลังกาล้อเกวียนทำยังไงดูนะครับลองดูการตีลังกาล้อเกวียนนะครับนี่ลูก
ขึ้นเล็กน้อยเปลี่ยนขาด้านที่อยู่ข้างหลังขึ้น แยกขาออกด้านข้างบิดพลิกตัว
ปึ๊บ แค่นี้เองนะครับเอาเรื่องนี้ครับ
180 องศา รวบเท้าชิดติดกันลงสู่การยืนด้วยเท้าทั้งสองข้างพร้อมกันท่ากระโดดหมุนตัวหนึ่งรอบ
ก้าวเท้าขวาปึ๊บหมุน 180 องศาเลยนะครับ นี่นะครับก็คือ
ตามองข้างหน้าเหวี่ยงแขนขึ้นด้าน
นะครับนี่คือท่าล้อเกวียนนะครับ
การลงสู่พื้น เท้า
อีกท่าหนึ่งนะครับม้วนหน้าทำยังไงนักเรียนดูนะครับการม้วนหน้าที่ถูกต้องดูจากแบบฝึกครูคนนี้นะครับ นะครับ
จะมาเรียนในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ทักษะการม้วนหน้าอีกเช่นเดียวกัน วิดีโอนี้นะครับเป็นให้นักเรียนลองม้วนหน้า
เดี๋ยวลองดูนะครูจะกอให้ดูนะจ๊ะ
มีขั้นตอนในการปฏิบัตินะครับ แล้วก็มีเทคนิควิธีการอย่างไรนะครับ เดี๋ยวครูจะปฏิบัติและสาธิตให้ดู ที่ด้านหน้า
ถ้าจริงแล้วนะครับก็เราก็จะยืน
มือตรงๆและนำมือวาง
นั่งยองๆถ้าเพิ่มฝึกใหม่ๆนะครับทำบนเตียงนอนแบบนี้เลยนะแบบที่คุณครูทำนะครับ
สะโพก นะครับมือด้านตรง
นั่งยองๆนะครับ
นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ยืน
ยืน
ขั้นตอนที่ 2 ย่อตัววางมือ
นั่งขั้นตอนที่ 2นั่งนะครับ อีกครั้งนะครับ
ขั้นตอนที่ 1
ยืนก่อนนะครับยืนมานั่ง
ขั้นตอนที่ 2 ย่อตัววางมือ
นั่งย่อตัววางมือนะครับ
เก็บคอ นะครับตัวไปแล้วก็
เก็บคองอเข่านะครับการม้วนหน้าฟับแค่นี้เองแล้วกลับมายืน
การยืนขึ้น
ในท่านี้นะครับ
มือของเราวางแนบตรง
ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นะครับ ขั้นตอนที่ 1
แค่ตอนที่1คือการยืน2ย่อเข่าลงมามือดันพื้นไหมจะอยู่ด้านข้างเข่านะครับด้านนอกนะครับเก็บคองอเข่านะครับด้านหลังต้นคอเราจะถึงพื้นก่อนครับไม่ใช่เอาหัวปักพื้นนะครับอันนี้ก็เป็นการม้วนหน้าที่ผิดนี่นะครับนี่คือการม้วนหน้า
คอ นะครับตัวไปแล้วก็
นะครับ แถมให้ทักษะการม้วนหลัง ดูทักษะการม้วนหลังง่ายๆ คล้ายๆกันแต่เราทำไมลูก แค่เราหันหลังทำทุกอย่างเหมือนกันแต่กลับกัน เราใช้แรงเหวี่ยงไปด้านหลังก้นลงพื้นปุ๊บกลับมายืนนะครับ อันนี้ทักษะการม้วนหลังอีกหนึ่งรอบนะครับ ย่อตัว มือยืดนะครับ เห็นไหมครับปุ๊บไป ทักษะการม้วนหลัง กลับเข้ามาสู่ใบงานเรานะครับ ครูบอลก็จะมีภาพเห็นไหมลูกภาพที่1ทักษะอะไรไม่รู้ภาพที่2อะไรก็ไม่รู้ที่3อะไรก็ไม่รู้4 5นักเรียนรอหา search จาก YouTube ก็ได้อย่างที่ครูบอลเปิดให้ดูนะครับม้วนหน้าม้วนหลังหกสูงแล้วเรียนนะก็จะมาดูว่าภาพไหนคือกิจกรรมไหนก็แค่ตอบลงไปนะครับแค่นี้เองครับทำไม่ได้ทักแชทมานะครับคนที่ทำแล้ว แก้ไข ทำให้ถูกต้องนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันตอนเปิดเรียน